สวัสดีครับ มาพบกันในรายการฉลามเล่าเรื่อง Special หรือรายการ Mister Shark Story Special กันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของช้างแมมมอธสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ต้นตระกูลของช้างในยุคน้ำแข็งไปเริ่มกันเลยครับ โดยช้างแมมมอธเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ จัดอยู่ในสกุลแมมแมมมืสเทียน ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่ชื่อสกุลของเจ้าแมมมอธจะจะขึ้นต้นด้วยตัวจะขึ้นต้นด้วยตัว M A M M U T H U S นะครับผมผมเรียกว่าวงแมม มือเทียน แมมมือเธอแล้วกันนะผมแมมแมมเมอเทียนโอเคนะผมนี่ก็คือชื่อสกุลของแมมมอธที่ผมพอจะอ่านออกมาได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนอ่อนภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดของช้างในปัจจุบันนะครับ ก็คือวงของแมมมอธที่แมมมอธอยู่เนี่ยที่ผมได้สะกดชื่อไปเมื่อกี้นะครับผมเป็นญาติใกล้ชิดของช้างในปัจจุบันนะครับ แมมมอธเนี่ยถือกำเนิดในทวีปแอฟริกานะครับ เมื่อประมาณหกล้านปีก่อนนะครับ โดยแมมมอธเมื่อกำเนิดในทวีปแอฟริกา เมื่อประมาณหกล้านปีก่อนนะครับ ก็ได้เริ่มแพร่กระจายไปยังยูเรเซีย และทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ในยุคน้ำแข็งก่อน และแมมมอธก็ไปอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือในยุคน้ำแข็งนะครับ ก็คือสรุปว่าแมมมอธเนี่ยถือกำเนิดที่ทวีปแอฟริกาเมื่อหกล้านปีก่อน แล้วแมมมอธก็กระจายตัวไปยังยูเรเซีย ไปที่ยูเรเซียแล้วก็ไปที่อเมริกาเหนือในยุคน้ำแข็งนะครับ ซึ่งยุคที่แมมมอธอยู่ ซึ่งยุคที่แมมมอธอยู่ก็คือในยุคน้ำแข็งนะครับ ก่อนที่แมมมอธเนี่ยจะสิ้นเผ่าพันธุ์หรือสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมานั่นเองแหละครับ วงเล็บยกเว้นแมมมอธแคระบางกลุ่มที่รอดมาถึงประมาณ สี่พัน ปีก่อนนะครับ แมมมอธเนี่ยมีลักษณะอย่างไรเราไปหาคำตอบกันครับ แมมมอธเนี่ยมีลักษณะเด่นคือมีขนหนา งาโค้งเป็นเกลียวนะครับ และหนัง โอเคขอขออภัยครับ และหลังที่ลาดเอียงช่วยให้ปรับตัวอยู่รอดในสภาพอากาศที่หนาวเย็นได้ดี ซากฟอสซิลของแมมมอธถูกค้นพบเป็นจำนวนมากในทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะในเขตพื้นที่อากาศหนาวของรัสเซียอย่างเขตไซบีเรีย จะค้นพบเป็นอย่างมากนะครับสำหรับซากฟอสซิลของแมมมอธนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์ให้ด้วย สวัสดีครับ